ไตเสื่อมใช้กะปิปรุงอาหารได้เท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้มาฟังกันครับ สวัสดีครับสุขภาพดีๆกับตี้ธนเวชนะครับก็วันนี้เราจะพูดถึงตัวกะปินะครับว่าใช้ได้เท่าไหร่นะครับถึงจะเหมาะสมนะครับอันดับแรกนะครับเราก็ต้องทราบกันก่อนนะครับว่าโดยปกติแล้วนะครับปริมาณโซเดียมนะครับที่เหมาะสมต่อ 1 มื้อนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 400 มิลลิกรัมนะครับซึ่งตัวกะปิเองเนี่ย1ช้อนชานะครับมีค่าตัวโซเดียมอยู่ที่ 240 มิลลิกรัมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะใช้กะปินะครับในเรื่องของการปรุงนะครับก็สามารถจะใช้กะปินะครับได้ประมาณนะครับ1ช้อนครึ่งนะครับซึ่งถ้าในกรณีของคนที่มีค่าโซเดียมสูงนะครับก็สามารถปรับลดปริมาณของตัวกะปิลงได้เลยนะครับตามคำเรียกร้องนะครับมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับคู่มือในเรื่องของการคุมอาหารสำหรับผู้ป่วยไตเสื่อมนะครับดูคู่มือกินตามไตได้เลยนะครับในตัวหนังสือนะครับก็จะมีเมนูนะครับอาหารคาวนะครับทั้งหมด 25 เมนูนะครับแล้วก็จะมีเมนูอาหารหวานนะครับทั้งหมดอีก 10 เมนูนะครับก็สำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถพิมพ์สั่งซื้อเข้ามาได้ที่ด้านล่างเลยนะครับว่าสนใจในเรื่องของการสั่งซื้อนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีทีมงานนะครับมาตอบให้นะครับว่าวิธีการสั่งซื้อได้ยังไงนะครับ